อวัยวะสืบพันธุ์เพศชาย สารบัญ อวัยวะสืบพันธุ์เพศชายประกอบด้วยอะไรบ้าง องคชาต อัณฑะ ถุงเก็บตัวอสุจิใกล้อัณฑะ ถุงอัณฑะ หลอดนำอสุจิ ถุงสร้างสารบำรุงตัวอสุจิ ต่อมลูกหมาก ต่อมคาวเปอร์ อวัยวะสืบพันธุ์เพศชายประกอบด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง องคชาต องคชาตคืออวัยวะที่ประกอบด้วยหลอดเลือดจำนวนมาก กล้ามเนื้อ เส้นประสาท เนื้อเยื่อที่เกี่ยวพัน มีองคชาตมีรูปลักษณะแท่งยาว ปกคลุมภายนอกด้วยผิวหนัง ขนาดความยาวขององคชาตชาวฝั่งตะวันตกมีในเวลาที่แข็งตัวประมาณ สามจุดห้า ถึง สามจุดเก้า นิ้ว หรือ เก้าถึงสิบ เซนติเมตร ขนาดในเวลาที่แข็งตัวเต็มที่ประมาณ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดสาม นิ้ว หรือ สิบสี่ถึงสิบหก เซนติเมตร องคชาตของมนุษย์จะมีกระดูกและไม่มีกระดูกอ่อน ซึ่งแตกต่างจากสัตว์หลายชนิดที่จะมีกระดูกและกระดูกอ่อนด้วย ส่วนปลายขององคชาตจะบานออกเป็นรูปร่างคล้ายเห็ดหรือมีหมวก ซึ่งบริเวณแกลนเพนิสนี้จะมีหลอดเลือดเส้นประสาทมากเป็นพิเศษ ส่วนภายนอกขององคชาตจะมีผิวหนังคลุมตั้งแต่โคนจนถึงส่วนปลาย จะเปิดเป็นรูสำหรับใช้แกลนเพนิสโผล่ออกมาได้ รวมทั้งให้เป็นทางออกของปัสสาวะที่มีรูเปิดอยู่ตรงส่วนปลายสุดของแกลนเพนิส ซึ่งเรียกว่า เมทัส ส่วนของผิวหนังที่คลุมด้วยปลายขององคชาตหรือแกลนเพนิสนี้เรียกว่าหนังหุ้มปลาย ซึ่งในชายที่เป็นผู้ใหญ่ปกติส่วนหนังหุ้มปลายนี้จะต้องสามารถเลื่อนไปทางด้านหลัง ให้ส่วนของแกนเพนิสโผล่ออกมาได้ ส่วนล่างของหนังหุ้มปลายจะมีเนื้อเยื่อพังผืดลักษณะเป็นเส้นยึดกับแกนเพนิสด้านล่างเรียกว่าสายสองสลึง โครงสร้างภายในองคชาตประกอบด้วยเนื้อเยื่อรูปแท่งยาวสามแท่งเรียงอยู่ด้านบนโดยสองแท่งเรียกว่าโคร์ปัสคาเวร์โนซัม ส่วนแท่งด้านล่างหนึ่งแท่งหุ้มอยู่รอบๆปัสสาวะเรียกว่าโคร์ปัสสปองไกซัม ภายในแท่งเนื้อทั้งสามนี้เป็นหลอดเลือดจำนวนมากซึ่งจะทำให้องคชาตแข็งตัว เมื่อมีการหลั่งเลือดในหลอดเลือดเหล่านี้ และเมื่อเลือดหยุดคั่งองคชาตจะกลับมาอ่อนตัวที่ขนาดปกติตามเดิม สอง อัณฑะ อัณฑะเป็นอวัยวะที่มีหน้าที่สร้างตัวอสุจิและสร้างฮอร์โมนเพศชาย โดยมีลักษณะเป็นอวัยวะรูปไข่ ขนาดยาวประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตร และกว้างประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตร หนักประมาณ สองจุดห้ากรัม อัณฑะมีสองข้าง ซ้ายและขวา ห้อยอยู่นอกร่างในถุงซึ่งเรียกว่าถุงอัณฑะ ถุงอัณฑะนี้จะมีผิวหนังย่นๆคลุมอยู่ด้านนอกสุด อัณฑะและถุงอัณฑะจะอยู่ด้านหลังองคชาตและอยู่ด้านหน้าของทวารหนัก อัณฑะจะมีเปลือกหุ้มเป็นพังผืดสีขาว ในภายในพังผืดบางๆแยกเป็นส่วนย่อยประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย ส่วนย่อย ภายในแต่ละส่วนย่อยเหล่านี้จะมีท่อยาวขนาดเล็ก ซึ่งที่อยู่ของเซลล์ที่จะกลายเป็นอสุจิ เรียกว่าท่อ เซมินิเฟอรัส ทูบูเลส ภายในท่อนี้นอกจะมีแกนเซลล์แล้ว ยังมีเซลล์อีกชนิดหนึ่งเรียกว่า เซอร์โตลิเซลล์ ทำหน้าที่สร้างสารฮอร์โมนชื่ออินฮิบิน ฮอร์โมนช่วยทำหน้าที่กำกับสารสร้างอสุจิ และทำหน้าที่คล้ายเซลล์พี่เลี้ยงในการรวมตัวอสุจิ สาม ถุงเก็บตัวอสุจิใกล้อัณฑะ ถุงเก็บตัวอสุจิใกล้อัณฑะหรือเรียกทับศัพท์ว่าเอพิดิไดมิส เป็นเนื้อเยื่อลักษณะเป็นท่อยาวขดไปมาต่อมาจากดักทูลิเอนเฟอเรนเทส โดยทำหน้าที่เป็นทางผ่านของตัวอสุจิก่อนที่จะไปสู่หลอดอสุจิ และยังทำหน้าที่เป็นที่เก็บตัวอสุจิที่สร้างเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะปล่อยออกไปทำหน้าที่ประสานผสมพันธุ์ ผนังด้านล่างของถุงอีพิดิไดมิสจะมีรูปแท่งยาวและมีขนอยู่บริเวณเซลล์ เพื่อทำหน้าที่พัดโบกตัวอสุจิให้เคลื่อนที่ไปได้อย่างเร็วขึ้น ต่อ ไปเป็นถุงอัณฑะ ถุงอัณฑะเป็นเนื้อเยื่อที่ประกอบด้วยผิวหนังทางด้านนอกและกล้ามเนื้ออยู่ด้านใน โดยหุ้มอยู่รอบๆอัณฑะ ถุงอัณฑะทำหน้าที่ปกป้องอัณฑะและช่วยสร้างรักษา อุณหภูมิของอัณฑะให้ต่ำกว่าอุณหภูมิภายในร่างกายเพื่อสร้างอสุจิได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลอดอสุจิ หลอดอสุจิเป็นท่อหลอด นำตัวอสุจิออกมาจากถุง ลักษณะเป็นท่อที่มีกล้ามเนื้อเรียบหนาสามชั้นหุ้มอยู่ โดยรอบรูตรงกลางหลอดนำอสุจิยาวทั้งหมดประมาณ สามสิบ เซนติเมตร กล้ามเนื้อของหลอดนำอสุจิเหล่านี้จะบีบตัวให้ อสุจิเคลื่อนที่ออกไปอย่างรวดเร็ว ต่อมาเป็นถุงสร้างสารบำรุงตัวอสุจิ ถุงสร้างสารบำรุงตัวอสุจิมีสอง ข้างซ้ายและขวาอยู่บริเวณทางด้านหลังกระเพาะปัสสาวะส่วนล่าง อยู่ติดกับต่อมลูกหมาก ลักษณะเป็น ต่อมที่มีลักษณะถุงยาวประมาณ ห้า เซนติเมตร กว้างประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร ปากของถุงจะเปิดเข้ารวมกับหลอดน้ำอสุจิ แล้วกลายเป็นท่อขนาดใหญ่เรียกว่าท่อ Ejaculatory duct เข้าสู่ต่อมลูกหมากต่อไป ต่อมาเป็นต่อมลูกหมากนะครับ ต่อมลูกหมากเป็นต่อมที่มีน้ำหนัก ในผู้ใหญ่ประมาณ ยี่สิบ กรัม มีขนาด ในผู้ใหญ่ปกติประมาณ สี่คูณสามคูณสอง เซนติเมตร ตำแหน่งของต่อมลูกหมากจะอยู่บริเวณต่อกับกระเพาะปัสสาวะโดยหุ้มอยู่รอบๆท่อปัสสาวะ ส่วนที่เพิ่งออกจากกระเพาะปัสสาวะ ต่อมลูกหมากมีส่วนประกอบเป็น ต่อมขนาดเล็กจำนวนมาก กล้ามเนื้อเรียบและเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน ซึ่งทำให้ต่อมลูกหมากมี ความแข็งเหมือนยางลบ ผิวนอก ของต่อมลูกหมากจะเรียบ ท่อที่อยู่ภายในต่อมลูกหมากได้แก่ท่อปัสสาวะ ท่อหลอดนำอสุจิหลังจาก รวมกับท่อจากถุง แล้วที่เรียกว่าท่อ Ejaculatory duct และจะมีของเหลวจากต่อมลูกหมากมารวมตัวอีกส่วน ต่อมลูกหมากแบ่งออกได้เป็นสามส่วนได้แก่ส่วนกลาง ซึ่งอยู่ใกล้กระเพาะปัสสาวะ ต่อมาส่วนที่เรียกว่าส่วนแปรเปลี่ยน อยู่รอบท่อปัสสาวะและส่วนรอบนอก ซึ่งอยู่เป็นเปลือกนอกสุดโดยบริเวณ มีอัณฑะเกิดมะเร็งมากสุด สุดท้ายต่อมคาวเปอร์นะครับ ต่อมคาวเปอร์เป็นต่อมขนาดเท่าเม็ดถั่วลิสง อยู่บริเวณโคนขององคชาตและมีท่อ มาเปิดที่บริเวณท่อปัสสาวะครับ ขอบคุณครับ